โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแบบแจกเป้ากลางจอ ep2 นะครับ อันนี้จะเป็น EP ของที่เป้ากลางจออยู่ใน ReShade นะครับ ก็เป้ากลางจอตัวนี้ครับ ผมเอามาจากพี่คนนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ช่องนี้เลยนะครับ พี่คนนี้ก็แบบเอาเป้ากลางจอมาให้แบบดีมากเลยนะครับแบบของดีจริงอะ่ะ ก็ไปดูวิธีลงกันเลยครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ โหลดเสร็จเราจะได้ไฟล์อย่างนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้นะครับ เสร็จเราจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็มีไฟล์อีกชั้นนึงก็กดเข้าไปครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ X hair นะครับ ก็เปิดที่ GTA เราอยู่เลยนะครับ ก็ผมเป็น Epic Game แล้วก็เก็บไว้ในเกม GTA นะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าเข้าหน้าตัวไฟล์ GTA เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่ Reshade ครับผม Shader นะครับ แล้วก็ลากตัวนี้นะครับ เข้าไปวางได้เลยครับ หาพื้นที่ว่างวางนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เราเข้ามาอยู่ในประเทศแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยนะครับ กดปุ่ม home ขึ้นมาตรงคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบตัว setting reshade นี้นะครับ ก็เขียนตรง search ไปเลยนะครับ X hair นะครับ นี่ครับ ก็เป็นตัวนี้ครับ นี่ครับเป้ากลางจอนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน setting เป้ากลางจอนะครับ อันนี้คือแบบว่าตัวแรกไม่มีอะไรนะครับ แต่สีตัวที่สองนี่คือแบบเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่ครับจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ผมใช้สีแดงประจำนะครับ แล้วก็ ความพิเศษของเป้าตัวนี้ก็คือแบบว่ามันสามารถปรับแบบนี้ได้ อันนี้ทุกคนแบบจะปรับอันแรกหรืออันที่สองก็ได้ครับ แต่ผมจะเลือกอันแรก แล้วให้เรามาติ๊กตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บพอติ๊กเสร็จปุ๊บปั๊บ เอาปุ่ม home ออก ทุกคนจะเห็นว่าเป้ามันหายไปนะครับ แต่ ต่อเมื่อทุกคนกดคลิกขวานะครับ มันก็จะมาครับนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ กดคลิกขวา นะเป้าก็จะมาแล้วครับ ก็เป้ากลางจอตัวนี้นะครับ โคตรดีผมบอกให้ นะครับ ก็ใครอยากได้นะครับ จะไปดูช่องพี่คนนั้นที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปหรือว่าจะดูคลิปผมก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ